สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการรับโชคกับตะวันนะครับวันนี้ก็วันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับก็จะมีดาวดีดาวเด่นนะครับ ให้กับสมาชิกเป็นอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ฝากสักนิดนึงนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับทางสถาบันนะครับผมแล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะครับรับโชคกับตะวันผมได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับก็ จะมีแอดมินประจำกลุ่มแล้วบอกสักนิดนึงว่ามาจากรายการรับโชคกับตะวันเข้าในนั้นนะครับก็จะมีอาจารย์นะครับแล้วก็ทางแอดมินได้วาง ตัวเลขประจำวันให้กับสมาชิกนะครับเข้ามาแล้วนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ เชิญชวนนะครับให้อยากให้ทุกคนมาลองดูตัวเลขของเรากันนะครับเอาละฮะเรามาดูตัวเลขสำหรับวันนี้กันเลยนะครับผมสำหรับวันพฤหัสที่สิบเจ็ดนะครับตัวแรกเลยนะครับดาวจันทร์สองครับผมดาวจันทร์สองนะครับอยู่ในราศีมังกรนะครับผมเป็นโจโรแห่งฤกษ์มาตรฐานเป็นป่านะครับเกาะอยู่ในลูกที่สามมีดาวพฤหัสห้านะครับเป็นเจ้านวานะครับและตัวต่อไปนะครับ ดาว มฤตยูนะครับดาวศูนย์นั่นเองนะฮะ อยู่ในราศีเมษนะครับผมเป็นมหัตโนแห่งฤกษ์นะครับเกาะอยู่ในลูกที่ เจ็ดนะครับมีดาวศุกร์หกเป็นเจ้านวางนะครับตัวต่อไปนะครับ ดาวนะครับดาวเสาร์เจ็ดนะฮะดาวเสาร์เจ็ดก็อยู่ในราศีมังกรนะครับเป็นโจโรแห่งฤกษ์นะครับผม มาตรฐานเกษตรนะครับเกาะอยู่ในลูกที่หนึ่งครับมีดาวเสาร์เจ็ดนะครับเป็นเจ้านวางและยังเป็นวรโคตนวางด้วยนะครับตัวต่อไปนะครับ ดาวพฤหัสห้านะครับผม ดาวพฤหัสห้านะครับอยู่ในราศีมังกรเหมือนกันนะครับเป็นจโรแห่งฤกษ์นะครับมาตรฐานนี้เกาะอยู่ในลูกที่สองมีดาวราหูนะครับแปดเป็นเจ้านวางนะครับแล้วก็สมาชิกนะครับ ก็ สามารถจับนะครับจับสองตัว นะครับอาจจะเป็นสองเจ็ด สองห้านะครับศูนย์เจ็ดอันนี้แล้วแต่ ท่านนะครับพิจารณาครับแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณนะครับก็เพื่อเป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับเพราะเราจะมีตัวเด่นๆให้นะครับ อ่านะฮะ เราก็อยากให้ทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันสำหรับในวัน พฤหัสนะครับก็ก็จะเน้นตั้งแต่อ่าตั้งแต่ ทั้งวันที่จริงตั้งแต่ทั้งวันแต่ผมก็จะเน้นช่วงเวลาตั้งแต่สองทุ่มนะครับซึ่งเป็นของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ อ่านะฮะก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับเฮงๆรวยๆปังๆครับสำหรับวันพฤหัสนะครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม